ผมเป็นอะไรครับ หมอบอกเป็นสะเก็ดเงิน ผมกินยาไม่หาย ผมก็พยายามศึกษาเกี่ยวกับว่าสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ย ที่ไหนจะรักษาได้บ้าง
เมื่อก่อนเนี่ยต้องคอยเดี๋ยวก็ พอเหงื่อออกก็โอ้โหคันเกา พอทานยาของหมอละอองไปปุ๊บ มันคือหายไปเลยแต่ที่ว่าเป็นแผลแดงๆก็ไม่มี
ตื่นนอนมาตอนเช้าก็ท้องว่างๆก็ยาดองน้ำมะกรูดหนึ่งเป๊กครับแล้วก็พร้อมด้วยยาเม็ดแคปซูลแก้อักเสบอีกสามเม็ด
ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนั้น การหันมารับประทานสมุนไพรเป็นที่นิยมมากขึ้น หลายท่านจึงอาจจะสงสัยว่า การรับประทานสมุนไพรอย่างไร จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะสมุนไพรแต่ละชนิดล้วนมีสรรพคุณทางยาแตกต่างกัน นอกจากนี้สมุนไพรก็ยังมีหลายสรรพคุณในต้นเดียวกันอีกด้วย เพราะว่าในต้นไม้แต่ละต้นนั้นจะมีตัวยาสำคัญที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นเจ้าตัวยาสำคัญยังมีหลายชนิดในหนึ่งต้น แต่ละส่วนของสมุนไพรชนิดเดียวกัน ก็มีสรรพคุณการใช้ที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ลูก ราก ใบ เปลือก แก่น หรือเรียกกันในภาษาหมอยาว่า ทั้งห้า เช่น เหงือกปลาหมอทั้งห้า นั่นหมายความว่าการนำส่วนของสมุนไพรทั้งห้าอย่างมาใช้ในการปรุงยานั่นเอง